ว่ากันว่าถ้ำกลางป่าลึกของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของงูกินคนที่สามารถกลืนคนได้ทั้งตัวครับแถมมันเนี่ยยังชอบล่าทหารญี่ปุ่นกินเป็นอาหารในทุกๆคืนอีกด้วยครับ สถานสัตว์ในวันนี้นะครับจะขอพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกับตำนานงูยักษ์กินคนแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยกาญจนบุรีสมัยก่อนเลยนะครับและเรื่องราวนี้นะครับคนสมัยก่อนเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องจริงอีกด้วยนะครับต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับหรือว่าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นั่นเองครับในช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นนะครับเข้ามาในประเทศไทยครับเพื่อหาจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการทำสงครามครับโดยญี่ปุ่นนะครับได้เลือกพื้นที่ของกาญจนบุรีครับในช่วงของป่าลึกตรงบริเวณตรงนั้นนะครับในบริเวณป่าลึกตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่มนุษย์เรานะครับหรือว่าคนดั้งเดิมของกาญจนบุรีเนี่ยไม่เคยเข้าไปมาก่อนครับทำให้มีป่าที่สูงครับแล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับหลบซ่อนตัวต่อศัตรูนะครับพอญี่ปุ่นได้พื้นที่ตรงนี้นะครับได้ตั้งหลักปักฐานครับแล้วก็ทำการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับและทางเดินรถไฟสายมรณะครับเพื่อต้องการใช้ในการขนส่งอาวุธนั่นเองครับและต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับกว่าจะสร้างเสร็จขึ้นมาได้นะครับต้องสังเวยชีวิตของเชลยนะครับที่ญี่ปุ่นจับมาเพื่อใช้เป็นแรงงานนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ศพเลยนะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามแต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าจริงๆครับโดนทำร้ายโดนอดอาหารแล้วก็ใช้แรงงานจนปางตายก็มีครับ ซึ่งหลังจากที่ญี่ปุ่นนะครับได้ที่แห่งนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชลยหรือว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยต่างต้องใช้ชีวิตในป่าลึกแห่งนี้ครับเป็นเวลาหลายวันครับและต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้นะครับดั้งเดิมเดิมทีแล้วเนี่ยกาญจนบุรีคนแถวนั้นนะครับก็ไม่คิดที่จะเข้าไปอยู่แล้วครับเพราะคิดว่าอาจจะมีสัตว์ป่าสัตว์ร้ายอันตรายมากมายอยู่ในนั้นก็เป็นได้นะครับเสือสิงห์กระทิงแรดนะครับทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแล้วหลังจากที่ชาวญี่ปุ่นนะครับตกดึกเนี่ยก็จะทำการสั่งทหารนะครับออกมาลาดตระเวนพื้นที่บริเวณตรงนั้นครับเพื่อค้นหาว่าอาจจะมีสัตว์ป่าบุกเข้ามาหรือเปล่าเฉลยหนีหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งนะครับศัตรูบุกเข้ามาหรือเปล่าครับเรื่องที่น่าแปลกเนี่ยเรื่องที่สยองก็เกิดขึ้นครับคือบริเวณตอนกลางคืนนะครับก็มีแต่ทหารญี่ปุ่นนะครับในการลาดตระเวนครับเฉลยก็ทำงานไปนะครับต่างคนต่างทำงานนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยในทุกๆคืนนะครับทหารลาดตระเวนก็จะหายไป ทีละคนสองคนครับแรกๆเนี่ยน้อยๆครับถัดไปเนี่ยสามคนถัดไปห้าคนบางทีหายไปทั้งแก๊งเลยก็มีครับจนหัวหน้าทัพเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆและเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มผิดหูผิดตาแล้วนะครับเลยทำการส่งคนนะครับออกไปสำรวจบริเวณรอบๆของป่านะครับออกไปเล็กน้อยก่อนนะครับไปคนสองคนก่อนไปดูร่องรอยครับว่าอาจจะมีศัตรูเนี่ยบุกเข้ามาหรือเปล่านะครับ กลายเป็นว่าร่องรอยเลือดร่องรอยเสียงปืนหรือแม้กระทั่งศพเนี่ยไม่มีสักแอะหนึ่งเลยครับไม่มีสักร่องรอยหนึ่งเลยครับหัวหน้าก็เริ่มหวาดหวั่นกลัวแล้วนะครับเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปนะครับกองทัพเราจะลดลงเรื่อยๆครับจะเป็นอันตรายต่อการทำสงครามนะครับเลยทำการจัดตั้งกองทัพในการค้นหาศัตรูแบบจริงๆจังๆครับเพื่อศัตรูเนี่ยมาลักพาตัวทหารเราไปเรียกค่าไถ่ไปเรียกประกันอะไรพวกนั้นนะครับเลยจัดตั้งกองทัพแบบจริงๆจังๆครับประมาณ หนึ่งพัน กว่านายขึ้นไปได้เลยนะครับในการเข้าไปในป่าลึกครับเพื่อค้นหาแหล่งที่กบดานของศัตรูครับพอ หนึ่งพัน กว่านายนี้ครับเดินย่างก้าวเข้าไปในป่าลึกนะครับก็ไปหาทุกซอกทุกมุมครับหาจากที่แรกๆหาไปเรื่อยๆครับจนเข้าไปในป่าลึกได้ครับแล้วได้เจอกับถ้ำปริศนาแห่งหนึ่งครับที่อยู่ตรงกลางใจป่าครับซึ่งถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีความกว้างแล้วก็ลึกมากอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบนะครับบริเวณตรงนั้นก็ไม่มีสัตว์ป่าอะไรอยู่เลยนะครับซึ่งหัวหน้าก็คาดการณ์ว่าถ้าศัตรูเนี่ยใช้พื้นที่แห่งนี้ในการเป็นที่กบดานเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกครับหัวหน้าเลยใช้สปิริตนะครับความเป็นหัวหน้าคนนะครับสั่งลูกน้องกองทัพแรกนะครับบุกเข้าไปสำรวจนะครับแล้วก็หัวหน้าก็รอข้างนอกนะครับโดยที่กองทัพแรกเนี่ยก็เข้าไปสำรวจเสร็จปุ๊บนะครับเข้าไปได้สักพักเนี่ยเสียงเงียบเลยครับแล้วอยู่ๆนะครับก็มีเสียงปืนดังขึ้นครับโป้งโป้งนะครับเป็นจำนวนสองนัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเสียงก็เงียบไปเลยครับแม้กระทั่งเสียงกรีดร้องหรือว่าเสียงเท้าเนี่ยก็ไม่มีแอะสักแอะหนึ่งเลยครับ ทำให้หัวหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกๆและอาจจะมีการต่อสู้ระหว่างศัตรูกับกองทัพเราหรือเปล่านะครับเลยโชว์แสดงความสปิริตออกไปรอบที่สองครับส่งกองทัพที่สองเข้าไปครับแล้วก็หัวหน้าก็รออยู่ข้างนอกเช่นเคยนะครับพอส่งเข้าไปนะครับอยู่ๆเนี่ยเสียงก็เงียบเหมือนกันครับเงียบคราวนี้เนี่ยอยู่ๆมีเสียง ก้องกังวานออกมาจากในถ้ำนะครับซึ่งเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงลมแน่ๆครับอาจจะเป็นเสียงของสัตว์อะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่ครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับกองทัพญี่ปุ่นที่สองเนี่ยที่ส่งไปนะครับก็วิ่งออกมาพร้อมตะโกนพร้อมกันว่าอิไตไม่ใช่ไม่ใช่พร้อมตะโกนพร้อมกันว่าสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดหรือว่า monster โต monster โตนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับหัวหน้าเห็นก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วนะครับซึ่งหน้าตาที่วิ่งออกมาคือตื่นตระหนกตกกระจายมากๆครับโดยบริเวณของ เบื้องหลังของเงาปริศนานะครับมีเงาบางอย่างคืบคลานตามออกมาครับเป็นเงาของงูยักษ์ที่เหมือนลักษณะเหมือนงูครับแต่มันผิดปกติคือมันมีความใหญ่แล้วก็ยาวมากกว่าปกติครับหัวหน้าเลยไม่รอช้าครับอาจจะเป็นไททันโบอาหรือเปล่านะครับเลยทำการสั่งระเบิดถ้ำทันทีครับหลังจากระเบิดถ้ำออกนะครับร่างปริศนาเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาครับกลายเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มากกว่าตู้กับข้าวนะครับแล้วก็มีความยาวมากกว่าสิบเมตรนะครับหลังจากทหารเห็นเนี่ยตอนนั้นนะครับทุกคนหวาดกลัวมากๆครับงูก็ทำการโจมตีนะครับงูมีตัวเดียวแต่ทหารเนี่ย หนึ่งพัน กว่านายนะครับทหารก็มีกระสุนปืนมีอาวุธครบมือครับกระสุนตอนนั้นเนี่ยใส่มาเท่าไหร่ก็ยิงหมดแม็กนะครับยิงสาดปั๊บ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 นะครับผมซึ่งงูเนี่ยก็ทำการโดนโจมตีไปนะครับเพราะว่างูเป็นแค่มีขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่งูพลังวิเศษไม่ได้มีเป็นพลังเหมือนเจ้าแม่นาคีนะครับก็โดนโจมตีไปอย่างเต็มที่นะครับสุดท้ายเนี่ยงูก็พยายามเลื้อยคลานหนีนะครับแต่ก็สิ้นลมหายใจไปในที่สุดครับหัวหน้าก็เข้าไปเช็คนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตายอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าก็เลยทำการสั่งลูกน้องนะครับเข้าไปสำรวจในถ้ำแห่งนี้นะครับปรากฏว่าเจอกับซากของสัตว์นะครับเป็นกระดูกนะที่ตายจำนวนมากครับรวมไปถึงซากกระดูกของคนครับที่มีคาดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกว่าคนได้ครับก็เป็นอันปิดตำนานนะครับงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับและต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ยังไม่ค้นพบหลักฐานเป็นรูปเป็นอันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สามารถชี้ชัดได้ว่างูตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอยู่บนโลกใบนี้จริงๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าภาพถ่ายหรือว่าโครงกระดูกเนี่ยก็ไม่เหลืออยู่นะครับถ้าถามว่าซากกระดูกของงูเนี่ยหายไปไหนนะครับเขาว่ากันว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้นำซากกระดูกนะครับไปเป็นของที่ระลึกหรือว่าเอานำกลับไปขายต่อให้กับชาวต่างชาตินั่นเองครับแต่ถ้าอ้างอิงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องยากมากๆครับที่งูตัวหนึ่งเนี่ยจะกินคนในทุกๆคืนครับเพราะเนื่องจากงูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มันไม่ได้เคี้ยวนะครับมันจะกลืนเหยื่อไปทั้งตัวครับถ้ากลืนไปแล้วเนี่ยการที่จะรอย่อยเนี่ยยังต่ำเลยสุดๆนะก็ต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันครับแล้ววันนี้นะครับล่อกินในทุกๆคืนแถมคืนละคนสองคนอีกด้วยครับเขาเลยว่ากันว่าเป็นไปได้ไหมที่งูตัวนี้อาจจะเป็นล้างแค้นนะครับศัตรูหรือว่ามนุษย์ที่เข้ามาบุกรุกพื้นที่ของมันก็ได้ครับหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะมีงูยักษ์กินคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้มากกว่าหนึ่งตัวก็เป็นไปได้ครับ และถ้าใครนะครับอยากไปดูสถานที่เกิดเหตุนี้จริงๆนะครับก็สามารถไปดูได้ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควและทางรถไฟสายมรณะแห่งจังหวัดกาญจนบุรีได้เลยนะครับบอกเลยเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็โด่งดังมากๆบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้มีความลึกลับน่าสนใจมีเรื่องราวภูตผีปีศาจเยอะแยะนะครับจากการตายของเชลยนะครับและเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าแถมยังมีความสวยงามอีกด้วยนะแต่ถ้าใครไปนะครับอย่าเผลอเดินเข้าไปในป่าลึกแถวนั้นเป็นอันขาดนะครับเพราะไม่แน่เนี่ยอาจจะเจอกับถ้ำปริศนา ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของงูยักษ์กินคนตัวอื่นก็เป็นไปได้ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของงูยักษ์กินคนแห่งจังหวัดกาญจนบุรีครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์อดีตสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือว่าสัตว์ปัจจุบันหมาแมวหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับหรือว่าแม้กระทั่งสัตว์ในตำนานแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เช่นเคยนะส่วน อี พี หน้าเนี่ยสรรหาสัตว์จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสัตว์ตัวไหนอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย